เธอหนีจากเขามาหลายปีเพราะความผิดพลาดในคืนหนึ่งแต่วันนี้เขากลับกลายเป็นเจ้านายคนใหม่และไม่ใช่แค่นั้นเขาอาจเป็นพ่อของลูกเธอโดยที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อความลับที่เก็บไว้ในหัวใจถูกเปิดเผยกลางออฟฟิศต่อหน้าทุกคนเด็กคนหนึ่งคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งสาม ความรักเก่าที่ไม่เคยหายไปปะทะความจริงที่ไม่อาจปิดบังเธอจะเลือกปกป้องลูกหรือให้โอกาสหัวใจอีกครั้งสาวผวาบอสคนใหม่คือคนที่ทำให้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสำยังตามทื้อไม่เลิกจนหัวใจสั่นไหวอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านกระจกใสของออฟฟิศ กลิ่นน้ำหอมจากโต๊ะข้างๆลอยมาแตะปลายจมูก เธอสูดลมหายใจลึกพยายามตั้งสติ มือกำปากกาแน่นจนข้อนิ้วซีด เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากทางเดิน หัวใจเธอกระตุก จังหวะเต้นป่าเหมือนลืมวิธีควบคุม ทุกเสียงรอบตัวเงียบลงอย่างน่าประหลาด เธอหันไปตามสัญชาตญาณ ชายร่างสูงในสูทสีน้ำตาลก้าวเข้ามา รอยยิ้มของเขาคุ้นตาเกินกว่าจะลืม ลมหายใจของเธอสะดุดทันที เขาคือคนที่เธอหนีจากมา คนที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยน จากหญิงธรรมดา กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในชั่วข้ามคืน สายตาของเขาจับจ้องเธอไม่ปล่อย เหมือนรู้สึกผิดปนคิดถึง เธอก้มหน้าก่อนความทรงจำจะถาโถม เสียงเขาเอ่ยทักเบาๆแต่มั่นคง เราไม่ได้เจอกันนานเลย เสียงทุ้มสั่นเบาทำให้เธอชาไปทั้งตัว ภาพในอดีตย้อนวาบ คืนฝนตกคืนนั้น ห้องพักเงียบงัน แสงไฟสีส้มสลัว เธอสูดหายใจ พยายามข่มความสั่น เขาขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายกลิ่นเดิมกลับมา เหมือนเตือนว่าอดีตไม่เคยไปไหน เธอตอบเสียงต่ำ คุณไม่ควรกลับมา แต่ดวงตากลับสั่นไหว ราวกับหัวใจไม่เชื่อคำของตนเอง แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้เธอสมองว่างเปล่า ฉันรู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งที่มีตาเหมือนฉันมาก เธอชะงักลมหายใจ เลือดในกายเย็นเฉียบ เหงื่อซึมบนฝ่ามือ ในตาเปิดกว้างด้วยความตกใจ ออฟฟิศทั้งห้องเหมือนเลือนหาย เธอได้ยินเพียงเสียงเต้นของหัวใจ และเสียงเขาที่เอ่ยต่ออย่างช้าๆ น้ำเสียงที่มั่นใจและไม่อาจอ่านออก ฉันอยากรู้ความจริงจากปากเธอ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่ว แต่เสียงนั้นกลับดังชัดในความเงียบ เหมือนทุกสายตาในออฟฟิศหายไป เหลือเพียงเธอและเขา สายตาของเขาคมและนิ่ง ราวกับจะมองทะลุความลับทั้งหมด เธอกัดริมฝีปาก รสเลือดจางๆปะปนกับความตื่นกลัว ห้องทั้งห้องเริ่มแคบลง ลมหายใจติดขัด เขาเดินเข้ามาอีกเพียงก้าวเดียว รัศมีของเขาใกล้จนสัมผัสได้ถึงไออุ่น ใบหน้าของเขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้ก้าวร้าว แต่จริงจังจนเธอไม่อาจรับมือ เขาเป็นลูกของฉันหรือไม่ คำถามนั้นฟังเรียบง่าย แต่มันเป็นคำถามที่เธอกลัวที่สุด ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจหนี เธอหลุบตา เสียงแอร์ดังแผ่วๆเหมือนจะกดทับความคิด กลิ่นหมึกกระดาษ กลิ่นกาแฟร้อน ทุกอย่างคละกันจนมึนงง เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้า แต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ ในหัวมีเพียงภาพเด็กชายตัวเล็ก ที่กำลังนั่งระบายสีอยู่บ้าน ยิ้มสดใส ดวงตาคู่นั้น เหมือนภาพตรงหน้ามากเกินไป เธอไม่ตอบ เขาสังเกตมือที่เธอกำไว้แน่นจนสั่น เขาเอ่ยเสียงเบา ฉันไม่ต้องการทำร้ายเธอ น้ำเสียงนั้นแผ่วและจริงใจ จนเธอเริ่มสับสน เธอยกสายตาขึ้น เห็นประกายในดวงตาของเขา มีความเจ็บปนกับคำถาม เหมือนเขาเองก็แบกรับมาตลอดหลายปี เหมือนเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตได้ง่ายหลังคืนนั้น เธออยากจะตอบ อยากจะตะโกน อยากจะปฏิเสธ แต่ลำคอกลับแห้งผาก เสียงไม่ออกมาแม้เพียงกระซิบ ฝ่ามือที่เขายื่นมาแตะโต๊ะตรงหน้าทำให้เธอสะดุ้ง เสียงเล็บของเขากระทบพื้นโต๊ะเบาๆ แต่กลับชัดเจนในโสตประสาทของเธอ เขาย้ำอีกครั้ง ฉันต้องการความจริง เสียงนี้ไม่ได้แค่เรียกร้อง แต่มันกดดันจนกล้ามเนื้อเธอเกร็งไปทั้งตัว ความทรงจำเก่าฉายวาบ เสียงฝนกระหน่ำ รอยยิ้มอบอุ่นของเขาในห้องพักโรงแรม มือที่ประคองแก้มเธออย่างอ่อนโยน และเช้าวันรุ่งขึ้น ที่เธอตัดสินใจหนีหาย เธอหลับตา ความกลัวแล่นผ่านสันหลัง แต่คำพูดยังค้างอยู่ในลำคอ เธอรู้คำตอบต่อไปนี้ จะเปลี่ยนชีวิตทั้งสองคนตลอดไป ก่อนที่เธอจะพูด ประตูห้องประชุมเล็กด้านหลังเปิดออก เสียงดังเกินกว่าจะเพิกเฉย พนักงานชายคนหนึ่งเดินออกมา หยุดชะงักเมื่อเห็นภาพตรงหน้า แล้วรีบหลบสายตาเหมือนรับรู้ว่าไม่ควรอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เธอหายใจไม่ออก คือใบหน้าที่โผล่ตามเขาออกมา เด็กชายวัยสี่ขวบ ถือหมีตุ๊กตาขาดขาดในมือ ดวงตากลมโต จ้องมาที่เธอ จ้องมาที่ชายตรงหน้า และในวินาทีนั้น ทั้งห้องไร้ซึ่งเสียง มีเพียงสายตาสองคู่ที่เหมือนกันราวกับถอดแบบ กำลังสบมองเขา พร้อมคำถามไร้เสียง ที่ยากเกินกว่าจะหนีอีกต่อไป เด็กชายยิ้มบางๆเอ่ยเสียงใส แม่บอกว่าพ่อไปไกลมากใช่ไหมฮะ เสียงนั้นกระแทกใจเธอ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน สีหน้าของเขาแข็งทื่อ แต่ปากค่อยๆเผยอ ราวกับสมองยังตามไม่ทันหัวใจ มือของเธอสั่น ร่างกายไร้น้ำหนัก ภาพที่เธอกลัวที่สุด กลับยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมรอยยิ้มที่บริสุทธิ์จนเจ็บปวด เขากระพริบตาช้าๆมองเด็กคนนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่สงสัย ไม่ใช่แค่ถามหา แต่เหมือนกำลังมองสมบัติ ที่เคยสูญหาย และก่อนเธอจะเอ่ยคำใดคำหนึ่ง เขาเอื้อมมือ เขาเอื้อมมือ นิ้วเรียวยาวสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความรู้สึกที่อัดแน่นอย่างท่วมท้น ดวงตาเขาสั่นไหว เหมือนคนที่เพิ่งได้เห็นบางอย่าง ที่ตามหามานานเหลือเกิน เด็กชายมองมือของเขา ก่อนจะกอดตุ๊กตาหมีแน่น สายตาไร้เดียงสาเต็มไปด้วยความสงสัย ความเงียบระหว่างทั้งสาม หนักอึ้งจนได้ยินเสียงลมหายใจชัดเจน เธอรีบก้าวไปขวาง ฝ่ามือเย็นเฉียบของเธอชะงักอยู่ตรงกลาง ร่างกายเบาเหมือนจะล้ม แต่เธอยืนฝืนอย่างทรหด สายตาเธอแดงเรื่อ ไม่ได้โกรธ แต่กลัว กลัวว่าทุกอย่างจะพัง อย่าแตะต้องเขา น้ำเสียงเธอเบา แต่เด็ดขาดกว่าที่เคยเป็น เหมือนแม่ที่กำลังปกป้องโลกทั้งใบของตน ชายคนนั้นหยุดค้าง คิ้วของเขาขมวดแน่น ความเจ็บแล่นผ่านใบหน้า แวบเดียวแต่ชัดเจน เขาถามเสียงเบาแต่ทรงพลัง ทำไม คำถามเรียบง่าย แต่เธอรู้ มันไม่ใช่คำถามเดียว มันคือ ทำไมเธอหนี ทำไมเธอไม่บอก ทำไมเขาถึงไม่เคยรู้ เด็กชายกระชับตุ๊กตา มองหน้าเธอที มองหน้าเขาที เส้นด้ายแห่งความจริง เริ่มดึงทุกคนเข้าหากัน อย่างเจ็บปวด เธอสูดหายใจ ลำคอแห้งจนกลืนน้ำลายลำบาก เพราะฉันไม่ต้องการให้เขามีชีวิตเหมือนฉัน เสียงเธอแตกเล็กน้อย แต่ไม่สั่น ชายคนนั้นชะงัก เหมือนคำพูดนั้นดึงความทรงจำบางอย่าง ออกมาจากส่วนลึกที่สุดในใจ แสงจากหน้าต่างสะท้อน กระทบกรอบแว่นของเธอ ทำให้มองไม่เห็นดวงตา แม้เพียงเสี้ยววินาที แต่เขากลับรู้สึกเหมือน ถูกตัดขาด อีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาอีกนิด เสียงรองเท้ากระทบพื้น ก้องกังวานดังไปทั่วหัวใจเธอ เธอกำลังบอกว่าฉันไม่ควรได้เป็นพ่อหรือ เธอกัดปาก ความจริงมันไม่ง่ายแบบนั้น แต่ประโยคนี้ ไม่มีคำตอบผ่อนหนัก เสียงโทรศัพท์ของคนในแผนกดังขึ้น แต่ไม่มีใครขยับ ทุกอย่างหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจ และความเงียบที่บีบคั้น เด็กชายค่อยๆเดินออกจากด้านหลังเธอ เธอไม่ทันคว้า เขาก้าวไปหยุดตรงหน้าชายคนนั้น แหงนหน้ามองด้วยความจริงใจใสซื่อ คุณเป็นเพื่อนแม่หรือฮะ คำถามง่ายๆ กลับเหมือนใบมีดบางเฉียบ ที่เฉือนหัวใจของทั้งสอง พร้อมกัน ชายคนนั้นคุกเข่าลง ระดับสายตาเสมอกับเด็ก ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีน้ำตา แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วย ความอ่อนหวานที่ไม่มีใครคาดคิด บางที เขาเอ่ยช้าๆ น้ำเสียงมั่นคง บางทีฉันอาจจะเป็นมากกว่านั้น เธอใจหาย ก้าวเร็วเข้ามาจะดึงลูกกลับ แต่เด็กกลับถามก่อน เสียงเล็กๆสงสัย มากกว่านั้นคืออะไรฮะ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ห้องทั้งห้องเหมือนจางหาย เหลือเพียงหัวใจที่เต้นระรัว ของคนเป็นแม่ และคนที่อาจเป็นพ่อ ดวงตาเขาอ่อนลง แต่แฝงความมุ่งมั่น คือคนที่ควรจะอยู่ข้างเธอกับแม่ของเธอเสมอ เธอเม้มปาก ความเย็นวิ่งผ่านปลายสันหลัง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคำพูดนั้น สั่นสะเทือนในส่วนที่เธอพยายามปิดตายมาตลอด เด็กชายยิ้ม รอยยิ้มสว่างไสว ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เพียงใด ไม่รู้ว่าประโยคนี้ กำลังเปลี่ยนชะตาทั้งสามคน ทันใดนั้น เสียงประตูใหญ่ของออฟฟิศเปิดออก หญิงคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเข้ม ก้าวเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารหนา สีหน้าของเธอเรียบเฉย แต่แววตาคมกริบ เธอกวาดสายตาไปยังทั้งสามคน ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยอำนาจ ฉันคิดว่าฉันควรรู้เรื่องนี้ด้วย ชายคนนั้นลุกขึ้นช้าๆ สายตาเขาเปลี่ยน จากความละมุน เป็นความระแวงปนตื่นตัว หญิงคนนั้นยื่นแฟ้มข้ามโต๊ะ วางตรงหน้าทั้งคู่ เสียงปะทะเบาๆทำให้เธอสะดุ้ง โลโก้บริษัทใหญ่ ประทับเด่นอยู่บนปก หญิงคนนั้นเอ่ยต่อ แต่คราวนี้หันไปมองเธอโดยตรง สายตานั้น เหมือนอ่านใจได้ทะลุ เด็กคนนี้ไม่ใช่ความลับส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว เธอชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ชายคนนั้นขมวดคิ้ว ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม หญิงปริศนาคนนั้น ยิ้มเยือกเย็น คล้ายรู้มากกว่าที่ควรจะรู้ บริษัทกำลังจะตัดสินใจบางอย่าง เธอพูดช้าๆ เน้นทีละคำ และมันเกี่ยวกับเขา หญิงชี้ไปที่เด็กชาย เงียบงัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เพราะเขา เธอหยุดเล็กน้อย ปล่อยให้ความเงียบกัดกินจิตใจทุกคน คือทายาทคนเดียวที่มีสิทธิ์ในบริษัททั้งหมด ออฟฟิศที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกดคีย์บอร์ดและบทสนทนาเบาๆ กลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ข่าวเรื่องทายาทเพียงคนเดียว แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วภายในบริษัท พนักงานหลายคนมองกันไปมา แววตาฉายความอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทั้งสามคน ราวกับพวกเขากำลังยืนอยู่ในพื้นที่ ที่ความลับและอนาคตมาบรรจบกัน เธอสูดหายใจ ก้มลงมองเด็กชายที่กำมือเสื้อเธอแน่น ความกลัวความรักและความห่วง รวมอยู่ในสัมผัสเล็กๆนี้ เธอหันกลับไปมองชายที่ครั้งหนึ่ง เธอเคยรักจนหมดใจ และครั้งหนึ่ง เธอเคยหนีด้วยความเจ็บปวด น้ำเสียงเธออ่อนลง จริงใจและไม่สั่นเหมือนก่อน ฉันไม่ได้อยากปิดบัง เธอเว้นช่วง ปล่อยลมหายใจที่อัดแน่นมานานหลายปี แต่ฉันไม่อยากให้เขาเติบโต ท่ามกลางการแข่งขันและสายตาตัดสิน ชายคนนั้นมองเธอ แววตาที่เคยแข็งค่อยๆอ่อนลง เหมือนเข้าใจมากกว่าที่คำพูดบอก เขาโค้งตัวลงมองลูกชายใกล้ๆ ไม่ใช่ความประหลาดใจอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ฉันอยากทำหน้าที่ของฉัน เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น ไม่ใช่เพราะบริษัทไม่ใช่เพราะสิทธิ์ แต่เพราะเขาเป็นลูกของเรา หัวใจเธอสั่น คำว่าเรา สะท้อนก้องในใจ เหมือนเสียงที่รอมาเนิ่นนาน หญิงในชุดสูทสีเทา ผู้นำเสนอความจริงอันหนักหนา ก้าวเข้ามาใกล้ เสียงเธอนิ่ง แต่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ ขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคน หญิงคนนั้นเว้นช่วง มองพ่อ มองแม่ มองเด็ก ก่อนจะยิ้มบางๆ บริษัทไม่ต้องการทายาทที่ถูกบังคับ แต่ถ้าคุณตั้งใจจะสร้างครอบครัว เรายินดีสนับสนุน ไม่ใช่เพราะธุรกิจ แต่เพราะความสุขของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คำพูดนั้น เหมือนปลดตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งผูกมัดหัวใจเธอมานานเกินไป เธอหันไปมองชายคนนั้น เขายื่นมือมา ช้าช้า และไม่กดดัน ให้ฉันเริ่มใหม่ได้ไหม ในฐานะพ่อ และในฐานะคนที่เคยผิดพลาด เสียงในหัวเธอเถียง เตือนให้ระวัง แต่หัวใจกลับสงบอย่างประหลาด เธอยื่นมือออกไป น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มือของเขาอุ่น มั่นคง และไม่รีบร้อนเหมือนครั้งก่อนๆ เด็กชายเงยหน้ามอง ก่อนจะเอื้อมมือเล็กๆมาวางทับอีกชั้น เชื่อมพวกเขาสามคนเข้าด้วยกัน อย่างเรียบง่าย และงดงาม ลมพัดผ้าม่านเบาๆ แสงแดดลอดผ่าน อบอุ่นจนสัมผัสได้ถึงกระดูก ชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่ได้ถูกบังคับให้จบแบบในนิทาน แต่เริ่มต้นใหม่ ในแบบของเธอ และในวันนั้น ออฟฟิศขนาดใหญ่ ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทำงานอีกต่อไป มันคือจุดเริ่มต้น ของครอบครัว ที่เคยหลงทาง และกลับมาพบกัน ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เรื่องราวของความผิดพลาด ไม่ได้จบลงด้วยการพรากจาก แต่มันจบลงด้วย การให้อภัย การเติบโต และการเริ่มต้นครั้งใหม่ ที่อ่อนโยนกว่าเดิม จบบริบูรณ์